สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมท๊อปเรารักแปดริ้วนะครับวันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยฮะนัดสาวๆไว้นะครับว่าจะมาทานข้าวกันฮะที่โครงการบ้านเพลินวิลเลจโสธรนะครับมาทดลองใช้ชีวิตในบ้านตัวอย่างกันหนึ่งวันนะฮะว่า บรรยากาศของบ้านจะเป็นยังไงนะครับแล้ววันนี้ผมตื่นเต้นมากนะว่าสาวๆจะทำอะไรให้กินนะฮะตอนนี้ผมมาถึงโครงการแล้วนะครับผมมาดูกันครับ
อ้าวพี่ทศสวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับ
กำลังรออยู่พอดีเลยพี่
วันนี้เรานัดทานข้าวกัน
ใช่เข้ามาก่อนค่ะ
โอเคโอเคโอเคโอ้หิวแล้ว
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับ แล้ววันนี้ชวนชวนพี่มากินข้าวบ้าน
ใช่วัน
มีเมนูอะไรแนะนำ
วันนี้มีเมนูเด็ดมาให้พี่ท๊อปตำแซ่บลืมผัวค่ะพี่ท๊อป
ตำแซ่บลืมผัวคือแบบยังไงเรากินปุ๊บลืมผัว
ลืมเลยกินแล้วลืมเลย
อ่ะแล้ว ผมพูดพูดมาถึงขนาดนี้แล้วแบบน้ำลายน้ำลายเราต่อแล้วครับเดี๋ยวเราเตรียมของแล้วเดี๋ยวเราตำส้มตำกันดีกว่าเนาะ
ได้
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
โอเคครับไปเลยครับ
นี่ค่ะอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะพี่ท็อปเดี๋ยวเราจะตำให้ดูเลยนะคะเราต้องใส่มะละกอลงไปก่อน
ครับผม ครับ ครกแรกมันเงียบๆมันธรรมดาไปใช่ไหมครับแต่สาวๆนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ถนัดเต้นมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีแบบ music นะครับประกอบในครกสองด้วยนะครับไปเลยครับไปเลยครับ
โอเคค่ะ สาวๆเต้นเลยนะเดี๋ยวเราจะตำให้ อันนี้เราจะตำเป็นขนมจีนนะคะ
อ่าขนมจีน ว้าว ครับแล้วตอนนี้นะฮะส้มตำของเรานะครับเสร็จแล้วนะครับตำลืมหัวโอ้โหตอนตอนนี้กลิ่นคือแบบเย้ายวนพี่มากเลยแบบพริกเยอะขนาดนี้แบบถ้าเกิดกินเฉยๆมันไม่สนุกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแข่งแข่งแล้วกันว่ากินแข่งกันใครแบบไปร้องขอน้ำก่อนเนี่ยคนนั้นแพ้เลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามานับถอยหลังแล้วแข่งกินดีกว่านะครับ
ใช่
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปโอ้ย นี่แคบหมู
อืม
ลุง
อืม
เป็นไงบ้างไหวไหมพี่ไหวไหม
อืมยังไหวอยู่
อุ้ยทำไมพี่ต้อง พวกเราอย่าเพิ่ง
ด้วยแล้วเดี๋ยวผมไปเอาน้ำด้วยนะครับผมยอมแพ้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอ้าไปไหนกันหมดแล้ววะ เผลอแป๊บเดียวไปไหนกันหมดแล้วสาวๆน้องวิวมน แนนไปไหนกันครับ เอ้ามาดามวิวมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
อ้าวพี่ท็อป
โอ้ยขึ้นเขาหาพี่ไปเปิดน้ำกินเปิดตู้เย็นกินน้ำแป๊บเดียวหายกันหมดเลยอ๋อเฮ้ยแอบขึ้นมาบนห้องโหอันนี้ห้องนอนใหญ่
แอบขึ้นมาบนห้องค่ะใช่ค่ะ ใช่
สวยมาก
ใช
โอ้โหดูสิวางเตียงไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วแบบยังมีช่องพื้นที่เหลือ
่ ใช่
แล้วเป็นห้องนอนที่ครบมากจริงๆดูแบ่บเนี้ยตรงตรงด้านนี้เนี่ยกลางวันนี่แบบมีพื้นที่แบบนั่งเล่นอ่านหนังสือฟังเพลง
ใช ใช่
หน้าต่างก็ใหญ่ ปลายเตียงนี่พื้นที่วางโซวางโซฟา
โซฟาไว้ดูทีวีค่ะ
โอ้โหยังมีพื้นที่เหลือบะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าห้องนอนมันแคบ
ปาร์ตี้ได้เลยเนี่ย
ใช่มันใหญ่มากคือถ้าเกิดว่าบ้านแคบๆนี่เอาโซฟามาวางไม่ได้ต้องนั่งบนเตียงเอา
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือแบบโอ้โหมีโซฟาวาง
กว้าง
คือห้องนอนห้องนอนใหญ่นี่คือกว้างมากจริงๆสวยมากสวยมากแล้วช่องส่งช่องแสงอะไรก็อลังการเขาเขาก็จัดวางพื้นที่ไว้ดีนะ
สบาย ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวว่าแต่เดี๋ยวไปตามหาคนอื่นกันดีกว่าไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้เผลอเผลอแป๊บเดียว
ไปค่ะ
อยู่ไหนนะเอ้ามาดามมนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
เอาแอบมาหาที่สงบสงบพี่ทอ
เผลอไปพี่แวะไปกินน้ำแป๊บเดียวหายกันหมดบ้านเลย
ป นะคะ
เป็นไงบ้างโอ้โหห้องนี้เป็นไงครับ
ห้องนี้ดีมากเลยพี่ท็อปแบบบรรยากาศคือได้เวลาเรา
เออพี่ คือ
เออ
ห้องนอนเนี่ยมันมันความจริงมันถ้าเกิดบ้านอื่นเขาจะเป็นห้องนอนเล็กเนาะแต่แบบว่ามัน่ก็ไม่ได้เล็กนะตะกี้ตะตะกี้ไปเจอมาดามวิวอยู่ห้องนอนใหญ่นี่ก็ใหญ่อลังการนี่มาห้องเล็กลงมาแล้วมันก็ยังใหญ่อยู่วางเตียงใหญ่ยังมีพื้นที่
ใช ใหญ่มีมุมอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเป็นเหมาะกับแบบเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆเงี้ยพี่ท็อป
เออ เก๋มาก แบบมีพื้นที่แบบเยอะเยอะมากจริงๆแล้วแบบหน้าต่งหน้าต่างก็โปร่งไปเดี๋ยวเราไปตามหาคนอื่น
ใช่ ได้
ยังนี่ยังไม่ครบเลยเนี่ยมาเจอเจอไปไปไปด้วยกันไปค่ะไปตามหา
ค่ะ ค่ะปะปะปะ
น้องๆอยู่ไหนกันอีกนะ เอ้ามาน้ำแนน มาอยู่ห้องนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เล่นตุ๊กตาค่ะ
โหยห้องน่ารักมุ้งมิ้งมากเลย
ใช่ ค่ะ
เป็นไงบ้างห้องเนี้ย
อุ้ยเหมือนได้ย้อนวัยเลยค่ะพี่ท็อปเหมาะสำหรับหนูด้วย
อ๋อมาน้องแนนเลย
<laughs> หนูชอบใช่ค่ะชอบแบบอะไรแบบนี้
ถูกใจเลย โอ้ยังว่านะขึ้นมาแบบหาใครไม่เจอมาเล่นมาเล่นตุ๊กตาอยู่ในห้องนี้นะครับ
แอบเล่นตุ๊กตา
สุดยอดมากถูกใจไหมคะ
<laughs> ถูกใจมากค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปเมาท์มอยกันเดี๋ยวไปหาพี่อุ๋มอยู่ไหนก็ไม่รู้ป่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ครับ เอามาดามอุ๋มอยู่นี่เอง
เอ พี่ท็อป
โหพี่หาน้ำกินแป๊บเดียวหายกันหมดทั้งบ้านเลย
หนีเลยหนีพี่ท็อปเลย
เจอถูกใจห้องนี้มาอยู่ตรงนี้
ใช่มันเหมือนแบบมันสงบแล้วก็มาคิดงานแล้วมันเหมือนแบบไอเดียมันแบบปิ้ง
ห้องนี้ดีมากเลยนะแบบมันอยู่ชั้นล่างด้วยแล้วแบบบางคนถ้าเกิดว่ามีแบบผู้ใหญ่
ใช่ สะดวกสบายมาก
เนาะก็แบบคนแก่เงี้ยขึ้นไปนอนข้างบนลำบากให้นอนข้างล่างไปเลย
ใช่ ข้างล่างง่ายๆเลย
หรือหรือแบบว่าอยากจะทำงานอันนี้ห้องนี้เขาก็เซตไว้เป็นห้องทำงานมีโซฟาแบบนอนนอนเอนหลังเล่นตอนกลางวันก็ได้
ใช่ ชิลมาก
ไปเดี๋ยวเราไปรวบรวมตัวกันก่อนกับสาวๆคนอื่นนะครับ
โอเค โอเคค่ะ
แหม เผลอแป๊บเดียวเที่ยวบ้านกันหมดทุกคนเลย
โหก็พี่ท็อปหนีไปอ่ะ
<laughs> เอามารวมอยู่นี่กันหมดเลย
โอ้ยมันหนีกันอยู่นี่หมดเลยอ่ะ
เผลอแป๊บเดียวเราหาน้ำกินนู่นนี่เอ้าแล้วมานาบิวไปไหนอะ
พี่ท็อป
เอาไปทำอะไร
เห็นว่าเผ็ดค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ชื่นใจก่อน
ก็ส้มตำ
แซ่บ
แม่มนมณีนี่แหละ
สรุปลืมไหม
ลืมไหม
พี่ตัวคนเดียว เอามีใครรอที่บ้านเหรอไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
นี่ลืมกันหมดแล้วเนี่ย
อันนี้นี่ก็ตัวคนเดียวโสดกันทุกคน
โส
โสดค่ะ
โสดแท้นะโอ้โหส้มตำนี่แบบของดีจริง
ได้ผลได้ผล
กินเสร็จปุ๊บไม่มีใครรอที่บ้านแล้วตอนนี้
ไม่มี
แล้วตะกี้แบบระหว่างที่แอบหนีหายกันไปแบบไปถูกใจห้องไหนกันมาบ้างอุ่มไปถูกใจห้องไหนครับ
ผมชอบห้องชอบข้างนอกอะพี่ท็อปมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเราชอบปาร์ตี้ไง
รู้แหละชอบแบบ outdoor
ใช่ เอาดอไม่ชอบในโล่ง
เอ้ย แล้วแล้วมนนะครับ
หนูชอบในครัวค่ะคือมัน
ในครัว
ใช่มันเป็นมุมดีคือน่าทำกับข้าวน่าตำต้มตำมากพี่ท็อป
อ่าแล้วพื้นที่ก็ได้อยู่เนาะสำหรับทาวน์โฮม
ใช่พื้นที่ได้ค่ะใช่ใช่ดีมาก
แล้วน้องน้องวิวครับชอบชอบห้องไหน
หนูชอบห้องนอน
ชอบห้องนอนห้องนอนเขาใหญ่จริงแต่กี้เราไปดู
ใหญ่ๆใช่ค่ะ
แล้วคือแบบพื้นที่เยอะนะครับแล้วแล้วส่วนใหญ่เนาะบางทีแบบคนเราทำงานเนาะแบบเราก็ต้องการแบบมาพักผ่อน
พักผ่อนใช
แล้วแบบก่ลับมาบ้านบางทีก็ขึ้นห้องนอนแล้ว
ใช่
เอาอะไรไปทำในห้องนอนหมดเลย
ใช่ใช่
โอเคแล้วน้องแนนล่ะชอบชอบ
ชอบห้องทำงาน
ชอบห้องทำงานเป็นคนมีการมีงาน
เฮ้
มีการมีการมีงานตั้งใจ
ยังไงห้อง
ดูดีอะ
ทำงาน
ห้องงานห้องห้องทำงานมันยังไงครับ
ก็ส่วนตัวดีค่ะ
เออเนาะแบบบางทีเราทำงานตอนกลางวันก็ปิดประตูซะแบบแล้วแบบมันก็กระทัดรัดแล้วก็แบบไม่โดนใครรบกวน
ใช่
ใช่
ก็บ้านสวยมากเนาะแบบก็ขอบคุณโครงการด้วยแบบให้เรามาลองใช้ชีวิตนะครับบ้านเพลินวิลเลจโสธรนะครับอยู่หลังห้างไทยวัสดุอยู่ในเมืองเลยนะครับอยู่ในเขตที่แบบว่าเราสามารถสั่งเอ่อ
ใช่
เดลิเวอรี่มาได้
ใช่
นะครับก็แบบว่าใช้ชีวิตง่ายแล้วแล้วจะไปห้างนี่คือแบบแทบจะเดิน
ใกล้มาก
ใกล้มาก
จะไป
ใช่
จะไปเดินเดินไปโรบินสันได้เลยอ่ะแล้วแบบบ้านก็สวย
ใช่ค่ะ
บ้านของเพลินวิลเลจเนี่ยมีพื้นที่ใช้สอยใหญ่กว่าบ้านเดี่ยวอีกนะ พื้นที่ของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองตารางเมตรแถมยัง private สุดๆเพราะสร้างแค่หกสิบแปดยูนิตเท่านั้น ก็สำหรับท่านที่สนใจเนาะก็ลองลองแวะมาชมได้นะครับในวันนี้เราก็มาลองใช้ชีวิตในบ้านตัวอย่างแบบ Exclusive คนอื่นมาดูบ้านของเรามาตำส้มตำกันในบ้านวิ่งเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะโครงการเพลินวิลเลจโสธรด้วยนะครับที่ให้โอกาสให้พวกเราได้แบบมาลองใช้ชีวิตกันในบ้านจริงๆวันนี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องลาทุกคนกันไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเทปหน้านะครับเราจะไปไหนไปทำอะไรกันนะครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ดูพริก
อื
โอ้ดูพริก
ม
อึ๊บ อุ้ย
ดูพริกดิ
เสียงลืมผัวเหรอเสียงลืมผัวเหรอ
<laughs>
กิน
โอ้โห ทีนี้ มีสองจานแล้ว เราเฮ้ยแต่ว่าจะกินหมดเหรอวะ หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอปเอาว่าหมด ตายนะ